เอาละครับกับผม Jordyy mtfk นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Cyphers Game นะครับนะมันคือเกมฟรีใน Steam ที่ผมไปเห็นมาแล้วก็ต้องบอกว่าเกมมันเหมือนค่อนข้าง ดูดีอ่ะคือเกมมันดูดีอ่ะแล้วเป็นเกมฟรีด้วยนะครับมีหรือที่เราจะไม่เล่นนะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเกมจะเป็นยังไง Let's go มาแล้วนะครับเราได้เล่นสักทีนะเนื้อเรื่องมันยาวเหยียดเลยนะครับโอ้แหลกนิดหน่อย โอ้ เรารับบทเป็นอะไรวะ
Here we go again.
เกมผีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Again.
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เกมผีอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เกมผีไม่ใช่เหรอตอนนี้กูโดนกูโดนล่อซื้อแล้วปะ นะกูโดน
I know, I know, I'm on it.
เฮ้ยกูโดนล่อซื้อ แล้ว
Never had the chance to start this engine, though.
เหี้ยอะไรอ่ะแล้ว ก็
There should be a torch here somewhere.
มึงมึงบ่นอะไรเนี่ย มันบอกให้เราไปซ่อมไฟครับเพราะว่าไฟมันพังไง
What do we have here?
ผมเดานะ มันไม่ไม่มี ไม่มีอะไรออกมาแน่นะ ไม่บอกอะไรกูเลยเนี่ย มันไม่มีคำบงคำใบ้อะไรเลยเนี่ย ไม่มีแม้แต่คำอักษรที่บอกว่า quest คืออะไรครับ มาถึงไฟก็ดับอ่ะ อ๋อนี่ไง เปลี่ยนหลอดไฟครับ
We could use that.
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนหลอดไฟนี่ไง หลอดไฟไหนอะ คือ มันไม่บอกอะไรกูหน่อยหรอมัน คือเกมมันมีแต่คำพูดอะ แล้วกูไม่เก่งอังกฤษอะ มึงจะให้กูงมเหรอ
There you are.
โอเค flashlight อ๋อโอเค พอยังชั่วครับเราเจอไฟฉายนะ ดูดิ เหมือนซาตานเลยอ่ะ เกมผีปะเนี่ยอย่านะอย่าหลอกกูมาเล่นเกมผีนะ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ผีหรอก
Sir, I can't do a thing without an antenna and a radio.
เพราะผม อยู่มาสักพัก แล้วยังไม่เจออะไรนะอุ้ยอะไรอะ คัตเอาท์นี่ไงดึงคัตเอาท์ขึ้นครับ เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ โอ้ยนี่ไงกุญแจ โอเค ไปละเจอกัน เออโอเค อุ้ย มืดหมดเลยอะ อย่าผิวปากดิเฮีย เฮ้ย ไม่ใช่เกมผีใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง
Damn the fuse.
มีอะไรไหม ปิดประตู ไม่มีนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ติดอ่ะ อ๋อเนี่ยมันต้องใส่ฟิวนี่ไง เนี่ย เปิดไฟ ไฟไม่ติดนะ ทางโน้นนะมีอะไรปะ ดูดิ มันมืดมากเลยอ่ะ อ๋อนี่ไง เอ๊ะตรงนี้ไม่มี ไม่มีฟิลเตอร์ครับ เราต้องหาฟิลเตอร์มาเปลี่ยนนะ
Damn the fuse.
เกมมันไม่คิดจะบอกใบ้อะไรกูสักหน่อยเหรอ นี่คือมึงเกม genius นะเนี่ย นี่มึงคือเกมอัจฉริยะนะเนี่ย อุ้ยนี่ไง โอเค เจอฟิลเตอร์อีกอันหนึ่งแล้ว อย่ามีแล้วกันขอร้องนะ คืออย่าหลอกกันด้วยการเป็นเกมผีเลยนะครับเนี่ย มีอะไรบ้าง ทำไมไฟไม่ติดอะ นี่เกมเหี้ยอะไรเนี่ยเอาผมถามจริงอะ เริ่มโมโหละ คือโอเคแหละที่มึงไม่มีผีอะ เฮ้ย นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่มึงช่วยบอกกูหน่อยดิให้กูทำอะไรอะกูฟังอังกฤษไม่ออก เกมมันค่อนข้างจะจริงจังนะผมว่า เกมมันจริงจังมากเลยแหละนะครับ มากถึงมากที่สุดอะ คือแบบว่าการที่เราจะทำเปิดไฟเนี่ย มันต้องเรียงตามขั้นตอนครับ คุณผู้ชมเข้าใจปะ คือเหมือนว่ามันต้องเรียงตามขั้นตอนที่ถูกต้องอ่ะ แบบ ต้องเป๊ะๆอ่ะคือมึงเปิดมั่วไม่ได้มึงเข้าใจปะ เอออยู่ดีมึงจะมาเปิดอันนู้นนะเปิดอันนี้ไม่ได้นะคือ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าอันไหนมันคือต้องเปิดก่อนนะ ก็คือสั้นๆเลยกูโง่ครับคุณผู้ชมนะ สั้นๆเลยกูโง่ ปึ๊บนะผมจะลองเปิดอันนี้ดูนะครับ ผมจะลองเปิดตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน คือไม่รู้เอ้าเปิดประตูเปิดประตู ปึ๊บแล้วก็ เปิดไฟแม่งเลยครับ ถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ถูกว่ะ
Without antenna power, that won't work.
เออ แม่งเล่นกูท้อเลยว่ะไอ้เหี้ย คุณผู้ชมครับนะ ใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับลองไปดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับเกมฟรีใน Steam นะ เกมนี้น่าจะเหมาะกับพวกที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ฟังภาษาอังกฤษออกนะครับ แล้วก็เรียกว่ามีความที่ชาญฉลาดด้านการ ไฟฟ้าหรือว่าอะไรก็ตามนะคือผมโง่นะผมไม่เหมาะกับเกมนี้แล้วกันเอาเป็นว่าผมไม่เหมาะนะ ผมเล่นให้ดูได้แค่นี้คืน <laughs> เดินไปเดินมาไอ้เหี้ยน่าสมเพชนะครับนะก็ ลองไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมไม่ไหวแล้วแม่งมืดผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับนะโอเคงั้นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันดีจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.